สวัสดีวันศุกร์สุดท้ายของการเรียนหน่วยชุมชนแสนสุขนะคะ วันนี้วันที่ห้าของการเรียน เกี่ยวกับชุมชนนะคะ เรา จะมาทบทวนกันก่อนว่าเมื่อวานเราเรียนเรื่องอะไรนะคะ เมื่อวานเราเรียนเกี่ยวกับ อะไรคะจำได้ไหม เราเรียนเกี่ยวกับ กิจกรรมที่ทำร่วมกันในชุมชนนะคะ วันนี้นะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับ การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนของเรานะคะนะเราต้องทำอย่างไรบ้างนะชุมชนก็คือที่ที่คนอยู่รวมกันเยอะๆอ่ารวมกันเยอะแล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือขยะใช่ไหมคะขยะก็จะเยอะเราก็ต้องทิ้งขยะ ให้ถูกที่แล้วก็ต้องแยกขยะนะคะ ถังสีเขียวก็จะเขียนว่าขยะเปียก นะคะเด็กๆต้องดูป้ายด้วยว่าเขาบอกว่าถังสี เขียวใส่อะไร ถังสีเหลือง ใส่ขยะแห้งนะคะต้องดูที่เขาเขียนแล้วก็ดูที่ภาพ ถ้าอ่านไม่ออกก็ต้องดูที่ภาพนะคะขยะสีแดงส่วนใหญ่จะเป็นขยะอันตราย ขยะอันตรายมีอะไรบ้างนะคะมีหลอดไฟฟ้าที่เราไม่ใช้ มีแบตเตอรี่โทรศัพท์นะคะ กระป๋อง ยาฉีดฆ่าแมลงตะปู อย่างเงี้ยค่ะขยะที่เป็นอันตรายสำหรับเราต้องใส่ถัง สีแดงเวลาทิ้งเด็กๆก็ต้องทิ้งลงถังและแยกให้ถูกชนิดนะคะ อ่ะแล้วทำอะไรอีกอ่าภาพนี้เป็นภาพของเด็กๆกำลัง ถือต้นไม้นะคะอ่าการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชน อ่าบางชุมชนก็รณรงค์ให้ปลูกต้นไม้เพื่อรักษา อากาศนะคะต้นไม้ให้ออกซิเจนนะคะทำให้โลกไม่ร้อน นะคะก็ต้องช่วยกันรักษา ช่วยกันปลูก ดูแลอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ให้น่าอยู่นะคะ ไม้ต้นไม้ปลูกต้นไม้ทำให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลนะคะนะทำเราต้องรู้จักดูแล ชุมชนที่เรา อยู่ร่วมกับเขานะคะนะ ด้วยการให้ความรักนะคะนะเราอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นก็ต้องมีความ รักนะคะรักใคร่มอบความสุขให้แก่กันไม่เห็นแก่ตัวนะคะนะเหมือนเวลาทิ้งขยะ เราก็ต้องแยกขยะสงสารคนที่มาเก็บขยะแล้วก็ เขาก็ต้องไปแยกนะคะนะเราต้องมี ความไม่เห็นแก่ตัวนะคะมีความรักแก่คนรอบข้างเพราะเราอยู่ร่วมกันกับ เขาพระเจ้าสอนให้เรารักกันนะคะอ่ากตัญญูรู้คุณต้องรู้คุณนะชุมชน และบุคคลที่อยู่ในชุมชนของเราไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือว่าเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะนะต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณท่านนะคะโดยการเป็นเด็กดีปฏิบัติตามกฎของชุมชนนะคะสัปดาห์นี้เราเรียนเกี่ยวกับชุมชนแสนสุขนะคะนะวันนี้วันสุดท้ายสัปดาห์หน้าเราจะมาเจอกันใหม่อีกครั้งนะคะนะจะเจอกันในเรื่องอะไรเราต้องเจอกันอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กัน ในสัปดาห์หน้านะคะสัปดาห์นี้ขอบคุณค่ะ สัปดาห์หน้าเจอกันค่ะ